สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวอำเภอราศีสไลยจ้า น้องจ๊ะจ๋าก็ได้มาเที่ยววัดบ้านด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษจ้า ก็ถึงแล้วเด้อจ้าน้องจ๊ะจ๋าก็เลี้ยวซ้ายไปเลยจ้า ประมาณโลกว่าๆจ้าน้องจ๊ะจ๋าก็จำบ่ได้น้องจ๊ะจ๋าถึงแล้วจ้าวัดบ้านด่านหาหมองจอดรถก่อนเด้อจ้า หืมมองเข้าไปงามแฮงจ้า เอียอายลุงป่านาอาน้องจ๊ะจ๋าอยากให้มาเที่ยวที่นี่เด้อจ้า เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจ้า น้องจ๊ะจ๋าก็ได้มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อทองเด้อจ้า และก็ผูกช่อฟ้าจ้า ระหว่างนี้น้องจ๊ะจ๋ากะสิให้ชมวิหารหลวงพ่อทองเด้อจ้า สวยมาก เอื้ออายลุงป้าน้าอาผู้ที่สิมาเที่ยวน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่างามแฮงอยู่วัดบ้านด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษจ้า งามมาก เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสิพาไปชมข้างบนวิหารหลวงพ่อทองจ้า บอกเลยว่างามมาก อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกที่น้องจ๊ะจ๋าได้มาเด้อจ้า บอกเลยว่างามมาก ช่วงนี้กะชมวิวไปเรื่อยเลยจ้า งามอีหลีจ้า ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ากะมาถึงวิหารของหลวงพ่อทองแล้วเด้อจ้า น้องจ๊ะจ๋าสิถ่ายชมวิวให้เอื้ออายลุงป้าน้าอาได้เบิ่งเด้อจ้า สวยแฮงจ้า น้องจ๊ะจ๋าขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีแฮงท้องฟ้าสดใสแจ่มใสเลยจ้า ช่วงนี้น้องจ๊ะจ๋ากะชมวิหารของหลวงพ่อทองเสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋ากะกราบไหว้สักการะหลวงพ่อทองเสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋ากะขอตัวกลับก่อนนะจ้า ถ้าเอื้ออายลุงป้าน้าอาอยากมาเที่ยวก็ search Google ได้เลยจ้า ที่วัดที่วัดบ้านด่านอำเภอราศีจังหวัดศรีสะเกษจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย